อันนี้เป็นหลักอย่างหนึ่งในเรื่องของการตั้งชื่อเรื่อง คุณต้องตั้งชื่อเรื่องให้ผู้ฟังทราบว่าวันนี้เขาจะได้ฟังอะไร ฟังเรื่องอะไร วันนั้นก็ตั้งใจฟังว่า ยิ่งให้ยิ่งได้สังคุณสัมพันธ์นั้นคืออะไรนะเพราะฉะนั้นจุดประทับใจวันนี้ ไม่ได้อยู่ที่ คุณตาคนนั้น แต่มันอยู่ที่เขาทำแล้วอ่ะ เขาทำตรงนี้กับคุณตาไปแล้วเนี่ย เขาก็ได้ผลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถึงตั้งชื่อเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังไม่ถี่ ฟังก็จะได้ว่าเขาประทับใจคุณตา แต่ความจริงผมฟังแล้วผมว่าไม่ใช่ แต่เขาประทับใจในสิ่งที่เขาทำกับคุณตาคนนี้ นะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีคนมาเยี่ยมไม่ค่อยมีอะไรเลย แล้วที่คุณตาตอบสนองมา นั่นคือความภูมิใจ คือความภูมิใจของคุณสัมพันธ์ และเป็นความประทับใจว่าเขาได้ทำสิ่งนี้ แล้วเขาก็ได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังนะครับ เราคงจะต้อง แยกแยะที่ถึงว่าจริงๆนั้นมันคืออะไร เพราะฉะนั้นคุณสัมพันธ์อาจจะ ไปเยี่ยมอีกตั้งหลายโรงพยาบาล พบอีกคนอีกตั้งหลายคน ก็มีการทำลักษณะนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จริงๆการประทับใจของเขาในการพูดบทที่สองเนี่ยที่จะมาพูดบทที่สองเนี่ยคือไม่ได้ประทับใจในตัวคุณตาคนนี้ แต่ประทับใจในสิ่งที่เขาทำให้กับคุณตาคนนี้ แล้วก็สิ่งที่เขาได้รับตอบแทนมาจากที่คุณตาตอบแทนเขา เขาก็มีความภูมิใจเขาภูมิใจมาก ในลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ คือเรามองจุดประทับใจให้มันชัดๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงไม่มีอะไรคุณสำหรับคุณสัมพันธ์วันนี้ สิ่งที่ผมเขียนเอาไว้ว่าอยากให้แก้ไขนิดนึงไม่ต้องแก้ไขนิดนึง พยายามทำให้ได้คือควบกล้ำ ไม่ต้องพยายามควบกล้ำให้มันออกมาตลอด แต่พยายามให้มันมีออกมา พอมันควบกล้ำก็เราเผลอไม่มีก็ผมก็ไม่มี แต่เวลาที่เรานึกขึ้นได้ว่าตรงนี้เราต้องมีความควบกล้ำ ก็พูดคำควบกล้ำออกมา ก็นิดเดียวนั้นเองครับเพื่อ ที่จะปรับสำหรับคุณสัมพันธ์วันนี้ก็มีความเข้าใจในบทดี การพูดก็ อยู่ในจังหวะจากโกนที่ดีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ คุณสัมพันธ์จะ อยู่ตรงนี้ต่อไปจะเห็นอะไรมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นได้มากขึ้น แล้วก็คงให้เพื่อนสมาชิกได้มองดูเป็นตัวอย่าง แล้วศึกษาตามไปด้วย ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้พูดไม่ต้องฟัง แต่เรามาฟังของเพื่อน เพื่อเราวิเคราะห์ดูว่าเฮ้ยเขาทำอย่างนี้เขาทำอย่างนี้ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างให้กับเราที่จะทำอย่างนี้ ก็คิดว่าคงจะเป็น สิ่งที่โชคดีนะครับ คุณสัมพันธ์ที่จะเดินหน้าต่อไปกับสโมสรของเราครับ
ขอบคุณครับ คุณนิรันดร์ลอยชื่นครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
คุณสัมพันธ์ หิรัญเจริญ
ครับหมอ
การให้ที่ดีที่สุดคือให้ไม่หวังผลตอบแทน
ครับ
นี่น่าจะเป็นหัวใจคือการให้ที่มีความสุข จะเห็นว่าเป็นคนที่พูดชัดถ้อยชัดคำตลอด ไม่รู้ว่าโดยธรรมชาติของตัวเองเนี่ยจะเป็นคนพูดลักษณะแบบนี้หรือเปล่า นะครับ ในบทที่2เนี่ยถ้า เรื่องที่เราเล่าจากใจเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนกับเราเล่าความรู้สึก สิ่งหนึ่งที่ จะ คนฟังจะรับได้ก็คือเรารู้สึกว่า แม่ มันน่าประทับใจตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องบอกว่าประทับใจหรือไม่ประทับใจเขาจะฟังแล้วรู้สึกเอง และยิ่ง จะสำคัญที่สุดก็คือว่าตอนลงไปของผู้พูดเองเนี่ย ลงไปจะรู้สึกว่าตัวเองแบบใจสั่นๆด้วย เพราะตัวเองก็มีความรู้สึกกับเรื่องนั้นพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าเราใจสั่นด้วยตอนลงไปนั่งพูดเนี่ยแสดงว่าเราให้ความรู้สึกกับเรื่องนั้น พอสมควรนะครับเต็มที่ คนฟังก็จะรู้สึกด้วย ในบทที่4เนี่ยเรา จะมีเรื่องของการใช้ท่าทางต่างๆแต่พอดีวันนี้คุณสัมพันธ์มีเรื่องของมือด้วยก็เลยเอามาพูดนิดนึงก็ได้ คุณสัมพันธ์จะเอามือแบบ อย่างเงี้ยมาอยู่เนี่ย ตลอดเวลา ก็อาจจะดีนะ แต่ก็ ถ้าเราอาจจะเป็นความเคยชิน แต่ถ้าอยู่ในบทที่4ก็คืออย่างนี้ไม่ผ่าน ในบทที่4แน่ๆแต่นี่ในบทที่2เนี่ยก็เลยพูดไว้เลยว่าเป็นคนที่ติดมืออยู่เนี่ยอยู่ตลอดเวลา นะครับนิดหนึ่งแต่ในบทที่2เนี่ยคือออกมาจากใจและมีในบทที่1ด้วยคือการควบคุมความประมาทได้ซึ่งทำได้ดีนะครับ ในหลักของเดลคาร์เนกี้เนี่ย เวลาเราจะใช้แทนคนเนี่ย เราจะใช้คำว่าพวกเรา เราจะไม่ใช้คำว่าพวกคุณ พวกคุณพวกผม เราจะไม่ใช้เพราะมันเหมือนกับเราแบ่งแยก เราใช้คำว่าพวกเราพวกเราเห็นว่าต้องทำอย่างนี้นะพวกเราต้องทำอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นสรรพนามที่ใช้เนี่ยสำคัญมาก เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเมตตาการให้แต่สรรพนามที่ใช้คือมีแกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับเรื่องหลักของ เนื้อหาหลักของเรื่อง อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ทำให้น้ำหนักของเรื่องในเรื่องของความเมตตาการให้เนี่ยมันลดลงทันที แต่ถ้าเราใช้ ว่าคุณตาเป็นแบบนี้นะคุณตาขึ้นมานะคุณตาขึ้นมาได้ทันทีนะมันจะกลมกลืนไปกับเรื่องทันทีนะครับ เมื่อ ออกจากใจสายตาก็ดี นะครับ ท่านผ่านบทที่2ครับ
ไม่
ขอ
อืม
เชิญคุณมัทนาบุญยวงครับ
เรามา ไม่น่าว่าจิกพูดอยู่ ได้ยินไม่ดี แต่ก็เป็นแค่นี้เองใช่ไหม
ท่านผู้ประเมินผลทั่วไปเพื่อนสมาชิกร่วมสโมสรดิฉันรับทำหน้าที่เป็นผู้ประเมินผลเฉพาะตัวของคุณภาวนาตรุพันธ์ วรรณพันธ์ค่ะ วันนี้การแต่งกายของท่านนะคะเรียบร้อยเหมาะสมค่ะ การพักที่ประชุม ถูกต้องนะคะ เนื้อเรื่องที่ท่านพูดในวันนี้การต่อสู้ของสะใภ้จีนกับเนื้อเรื่องที่ท่านพูดออกมาจากใจ พูดแบบได้ลื่นไหลท่านพูดได้ดีมากค่ะพูดจน คล้อยตามท่านนะคะแต่เสียอย่างเดียวนะคะท่านน่ะจะมองบนไปนิดนึงแล้วก็มองข้างบนบ่อยๆ ให้ท่านน่ะมองไปทั่วๆห้องหน่อยนะคะก็จะดีมากเลย และ การเรียบเรียงเนื้อหานะคะเรื่องที่ท่านพูดน่ะ ลื่นไหลได้ลื่นไหลมากนะคะเข้ากันแล้วก็ฟังแบบ ไม่มีติดขัดค่ะ จุดมุ่งหมายชัดเจน และ การนำเสนอเป็นลำดับไม่วกวนนะคะ สำหรับเวลาที่ท่านพูดเสียดายนิดเดียวเองนะคะท่านพูดเลยเวลาไปหน่อยนึงแค่6 เฉียดฉิว5วินาทีแต่ทางที่ดีนะท่านต้องฝึกและก็จับเวลาอีกนิดนึงนะคะต้องไม่ให้เกิน6นาทีจะดีที่สุดและ อย่าให้เกิน5นาทีถ้าเกินก็บวกลบไม่เกิน นิดหน่อยนะคะจะดีมากเลยก็หวังว่า อยากฟังตอนจบ ท่านจะ พูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะพูดเรื่องใหม่ก็ได้แต่ขอให้ท่านฝึกจับเวลาสักนิดนะคะ
ขอบคุณคุณมัทนานะครับ คุณภาวนาตรุ วรรณพันธ์นะครับ จริงๆแล้วผม ซึ้งคำว่ากงสีวันนี้ ซึ้งคำว่า เหมือนเสื้อผ้าวันนี้ มัน
กินใจ
แทงใจมากเลยนะ ออกไปแล้วเหมือนจะถอดเสื้อทิ้งอย่างเงี้ยนะครับ คือเป็นเรื่องที่เราฟังแล้วเราแบบ มันจี๊ดเข้าไปในหัวใจจริงๆนะครับ
พี่น้องเหมือนแขนขา ภรรยาเหมือนเสื้อผ้า
เรื่องของเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คุณเขมิตานี่คงซาบซึ้งเรื่องนี้ดี เวลาเรา พูดกับเจ้านายใหญ่ๆในลิฟต์ บางทีเขามีให้เวลาแค่1นาที เข้าไปในลิฟต์พร้อมเจ้านาย แล้วเรามีเรื่องสำคัญที่จะพูด เราต้องพูดให้เสร็จภายใน1นาทีที่ลิฟต์ขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้อง เอาความสำคัญตรงนั้นให้มันอยู่ตรงนี้ให้ได้ เรื่องของเวลาเนี่ยมันยังรวมไปถึงเรื่องของการเขียนหนังสือด้วยนะ ถ้าใคร เคยอ่านหนังสือเรื่อง หนังสือโตโยต้าที่ว่าเป็น A4 แผ่นเดียว ทำยังไงถึงให้สรุปทุกเรื่องภายในแผ่นเดียวให้ได้ เพราะทุกคนไม่มีเวลาที่จะมานั่งอ่านเยอะแยะเป็นหลายๆแผ่น แผ่นเดียวจบหมด มีอยู่อะไรบ้างข้อเสนอจนจบ เวลาก็เหมือนกัน 5 นาที ต้องเอา 30 ปีมาพูดภายใน 5 นาทีได้โดย
หกหลักเหมือนกัน
ความสำคัญไม่หายเลย
แต่ผมไม่ได้หกหลักเท่าไหร่
อับราฮัมลินคอล์นเนี่ยขึ้นไปพูด
พี่เป็นคนนอกไง
ตอนที่
พรรคไม่ให้บอก
สัญญาตนเนี่ยตอนที่เป็นประธานาธิบดี
บอกคนหนึ่งก็จะบอกอีกหมดแต่เราบอกได้แค่หกหลัก
ใช้เวลาพูดอยู่ประมาณ 7 นาที
ถ้าอยากรู้ต้องลงสนาม
ไม่เกินนั้น แต่ใช้เวลาเตรียมประมาณ 1 เดือน เพื่อจะคัดสรรที่ให้ 7 นาทีเป็น 7 นาทีที่มีคุณค่าให้ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องเวลานี้เป็นความสำคัญมากๆนะครับ แล้วในเวลาในแต่ละช่วงไม่เหมือนกัน อย่างคุณวชรกทราบดี เจอท่านนายกรัฐมนตรี ท่านไม่ได้มีเวลาเยอะที่จะฟังคุณ แต่เราต้องทำยังไงถึงจะใช้กี่ประโยคเพื่อให้เขาจำเราได้ ให้รู้ว่าลำปางมีดีอย่างไร นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเวลานี้สำคัญมากนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็ไป เดี๋ยวจะไปรวมกันทีหลังนะครับเพราะว่าไฟไล่มาแล้ว คนประเมินก็มีโดนจับเวลาเหมือนกันนะครับ เป็นกำลังใจ เป็นคนที่พูดได้ตรงบทที่2มากๆ เชื่อว่า ข้างหน้า เราจะได้ฟังเรื่องดีๆแบบนี้อีกนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณชัยชนะ ขอ เชิญ พี่วีรพงษ์สนโทครับเชิญครับ
ท่านผู้ประเมินผลทั่วไปเพื่อนสมาชิกและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สำหรับในวันนี้นั้นผมจะทำหน้าที่ประเมินผลเฉพาะตัวท่านที่พูด ท่านสุดท้ายในคืนนี้นะครับนั่นก็คือคุณนวลชนกชิวารักษ์ครับ ทางไหนเอ่ย ท่านพูดในบทที่2ใช้เวลา5นาทีกับ12วินาทีซึ่งเป็นเวลาที่ ยอดเยี่ยมมากนะครับได้คะแนนเต็มสำหรับเวลาในการพูด แล้วเรื่องที่ท่านนำมาเสนอในวันนี้ก็คือชื่อเรื่อง ก่อนไม่มีพ่อให้กอด ถ้าฟังแล้วนะครับเราจะรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นเรื่องของความเสียใจ เรื่องความเศร้าใจที่เกิดขึ้นกับตัวผู้พูดเองในคืนนี้ ซึ่งการนำเสนอในคืนวันนี้นะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่การปรากฏกายของท่าน ท่านแต่งกายสุภาพเรียบร้อย แล้วก็ มายืนบนแท่นแห่งนี้ด้วยความสง่างามนะครับ การยืนไม่ว่าจะการยืนการปรากฏกายของท่านเนี่ยสวยงามน่ารักนะครับ ขอให้รักษาไว้ ทีนี้มาดูว่า ชื่อเรื่องสัมพันธ์กับเนื้อเรื่อง อันนี้สัมพันธ์ดีมากครับ ผมให้คะแนนสุดยอดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ตรงกับเนื้อหาทั้งหมดเลย การใช้น้ำเสียงหรือการพูดของท่านในการบรรยายเหตุการณ์ที่ท่านเล่านะครับ ก็เป็นไปตามอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริงออกมาจากหัวใจ จะสังเกตเห็นว่าขณะที่ท่านพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องเศร้า เรื่องโศก เป็นเรื่องที่ท่านได้ทำไปแล้ว แต่ว่าไม่สามารถที่จะนำกลับมาปรับปรุงแก้ไขได้ โดยเฉพาะในส่วนที่ท่านไปพูดจาบางอย่างกับคุณพ่อนะครับ ทีนี้ท่านก็เลยรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ น้ำเสียงออกมาเนี่ยมันก็เศร้าโศกไปด้วย กลมกลืนกันไป การเล่าของท่านก็ลื่นไหลดีไม่ติดขัดนะครับ เราสามารถที่จะเข้าใจได้ทุกประเด็น อันนี้ก็เป็นข้อดีของท่านด้วย ส่วนข้อดีอื่นๆนะครับ ที่เป็นของแถมก็คือ ในตอนท้ายท่านสรุปให้พวกเราได้เห็นว่า ก่อนจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดต้องตรองเสียก่อน เพราะว่า สิ่งที่ทำไปแล้วมันไม่สามารถที่จะนำกลับมาแก้ไขได้ โดยเฉพาะคำพูดที่เรา ได้พูดอะไรไป ซึ่งเราเสียอกเสียใจจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่ว่าท่านให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์กับผู้ฟังครับ ข้อเสนอแนะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าท่านมันมาสโมสรแล้วก็ หัดใช้เวลาว่างๆไปพูดที่ไหนก็ได้นะครับ ตลอดเวลาท่านจะเป็นนักพูดที่ดีท่านหนึ่งทีเดียวครับ